ยังมีปัญหากับผมอยู่เดี๋ยวขออนุญาตจ่าเสียงนิดนึง I mean? ขออนุญาตทายเสียงนิดหนึ่งนะครับผมสั่งข้าประชาชนอยู่ที่ทางจังหวัดอุดรธานีถ้าใครมีปัญหาเดินทางไปไปที่ศาลจังหวัดสกลนครได้นะครับผมเป็นลำดับคนสุดท้ายที่สั่งข้าประชาชนอยู่ที่ท,ทางจังหวัดอุดรธานีเนื่องจากการก่อปฏิวัติรัฐประหารแต่ผมปฏิวัติทางด้านภาษีไม่ว่ามนุษย์ด้านไหนต้องการอยากเจอผมบนโรงพักหรือผู้พิพากษาเจอกับผมได้ครับตัวต่อตัวครับใครเป็นคนเอางูเห่าเข้าบ้านกูใครเป็นคนขับรถชนเมียกู ลูกเมียกูไม่เกี่ยวกูคนเดียวถ้าใครอยากส้อนใส่เกลือเผื่อก,กับกูเจอกูได้เดียวเดียว